ดีอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็รอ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 แตกครับ โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหแตกในด้วย
No, I'm not alone. I know I'm not alone.
ปราบเขาให้โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเกม Line Ranger วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเทคนิคการอัดป้อมแบบล่าสุดแพมนะฮะซึ่งคนหลายคนมากที่ขอเข้ามานะครับ ผมก็คิดค้นวิธีการอัดป้อมมาให้นะครับ ซึ่งอัดยากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าก็คิดจนได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาคนที่มี แชมเปญนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นข้อหาว่าถ้ามีแชมเปญก็โดนยิงตายนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับโอ้โห เนี่ยฮะดูครับตั้งใจดูดีๆครับเห็นไหมครับ พัดไปครับแล้วก็ปล่อยอีกทีมนึงครับรอสักครู่ครับ แล้วก็กดน้ำแข็งครับ รอสักครู่ป้อมแตกครับโอ้ยแตกเรียบร้อยครับเป็นไงครับแตกครับ เนี่ยครับการอัดป้อมนะครับแบบใหม่แบบล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับนี่อันนี้มีแชมเปญอีกแล้วกดเข้าไปเลยครับ ครับมาถึงครับปล่อยไปเลยครับปุ๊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 บ แล้วเดี๋ยวรอพัดโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ผมมีวิธีแก้ครับ เดี๋ยวเราเตรียมกดน้ำแข็งนะครับเตรียมกดน้ำแข็งปุ๊บกดน้ำแข็งครับแล้วก็รอสักครู่นะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่แป๊บนึง ปุ๊บอุ้ยจะแตกปะวะเอ้ยแตกครับโอ้ยแตกครับโอ้ยแตกครับโอ้ยเป็นไงครับ อัดได้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะอัปเดตมายังไงก็อัดได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ฮะเห็นไหมมีแชมเปญอีกแล้ว อัดต่อเลยครับแบบต่อเนื่องเลยครับ ปล่อยออกไปปุ๊บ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 ชูใช้ skill ปุ๊บเนี่ยแชมเปญจะยิงไม่โดนนะเห็นไหมครับยิงไม่โดนปุ๊บ พัดพายุไปนะครับแล้วก็ปล่อยทีม B นะแล้วก็รอสักครู่กดน้ำแข็งครับ รอนะครับรอ จะอัปเดตมายังไงอัดได้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ป้อมพังครับนี่ป้อมซูเปอร์นะเอ้ยนี่ป้อม Ultra Master นะฮะยังแตกง่ายในขนาดนี้นะฮะ โอ้โหเลื่อนลีกเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวโอ้นี่เจอแชมเปญอีกแล้วจัดครับจัด ขอมาก็จัดไปครับกับเทคนิคการอัดป้อมนะครับปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยปุ๊บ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 ดูครับดูแชมเปญยิงอ้าวยิงไม่โดนครับอู้ถ้าเป็นอย่างนี้ครับเราต้องเตรียมกดน้ำแข็งนะครับปุ๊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 บกดน้ำแข็งครับปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่ครับถ้าไม่แตกจะได้กดโล่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตกเปล่าวะปุ๊บเอ้ยเอ้ยแตกเปล่าวะอ๋อ แตกครับเป็นไงฮะโอ้ งอแตกครับ อัดป้อมก็ยังอัดได้เหมือนเดิมครับ สำหรับคนที่มีเกียร์ limited เท่านั้นนะฮะเกียร์ฟรียังไม่รู้นะครับครับก็ปล่อยไปอีกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเตรียมกดพายุนะครับเห็นไหมครับยิงไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพัดพายุโออันนี้แบบธรรมดาครับไม่โดนพายุสวนกลับนะครับเดี๋ยวผม จะลองอัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแบบพายุสวนกลับนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้ดูครับจะแตกหรือเปล่าวะ เฮ้ยแตกปะวะโอ้ยแตกนะฮะโอ้ยจะอัปเดตมายังไงก็อัดได้นะฮะ ใครดูแล้วเอาไปใช้ได้นะครับ มาดูกันครับไม้นี้โอ้เจอแชมเปญอีกแล้วผมเอาแต่แชมเปญเลยดีกว่านะฮะ นะครับก็ปล่อยออกไปปุ๊บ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 แล้วก็รอพายุโหลดนะครับแล้วก็กดพายุครับ แล้วก็รอสักครู่ครับปุ๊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 บ อันนี้ได้เป็นสูตรแบบธรรมดานะครับคือไม่โดนสวนกลับนะครับเพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่มันจะสวนกลับนะครับคือเรากดพายุมันก็พายุแตกนะครับเรากดพายุมันก็พายุเรากดน้ำแข็งก็น้ำแข็งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเวลาเรากดพายุแล้วโดนพายุสวนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกดหาดูก่อนนะครับ จนกว่าจะเจอนะครับแล้วค่อยหยุดคลิปนะครับผมว่าเนี่ยจะเจอหรือเปล่าวะปล่อยไปเรื่อยๆครับ ปุ๊บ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 กดพายุครับ โอ้นี่ไงครับเป็นโดนแล้วโดนพายุแล้วเตรียมกดน้ำแข็งเลยนะครับอย่าให้มันวิ่งมานะครับกดน้ำแข็งไว้ปุ๊บแล้วก็รอตัวฝั่งเราสักครู่นะครับใครมีตัวที่ทำให้ช่วยวิ่งเร็วก็ดีขึ้น ดีอย่างมากเลยนะครับแล้วก็รอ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 แตกครับโอ้โหเป็นไงครับโอ้โหแตกในด้วยครับ ไม่ต้องคิดลึกนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับคือป้อมเนี่ยแตกด้านในนะครับก็ได้เลื่อนขึ้นมาแพลตินัม2ขีดนะครับเดี๋ยวเรามาอัดกันอีกครับอู้เจอแชมเปญอีกแล้วจัดครับ เราไม่สนคะแนนนะครับเราแค่มาโชว์อัดป้อมครับปุ๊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 บเดี๋ยวเตรียมกดพายุครับ เห็นไหมครับโดนยิงก็ยิงไม่โดนนะครับเพราะว่าชูช่วยให้ โดนไม่โดน skill นะครับหลบหลีกครับโอ้ดูครับ แตกครับ เป็นไงครับแตกจนเรียบร้อยนะครับโอ้โหได้มา26ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันนะครับว่าผมใช้อะไรให้มันนะครับนี่ฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมจัดเป็น2ทีมนะครับนี่ไหมฮะเนี่ยมี โคนี่มีมูนนะฮะเดี๋ยวมาดูโคนี่ครับ ตัวแรกผมใส่เกียร์อีวาซึ่งเป็นเกียร์ limited นะทำให้อัดป้อมแรงเดี๋ยวมาดูตัวที่2ครับ ผมใส่ธนูกระเป๋าแล้วก็ รองเท้านะครับเพื่อให้มันลดแร่แล้วก็เน้นการสร้าง skill ให้กับตัวแรกคือตัวอีวานะครับทำให้อัดแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นทำให้แตกไวด้วย เอาครับสุดท้ายนี้ใครที่ จะนำไปใช้ใน ID ตัวเองก็เอาไปใช้ได้ครับ ประยุกต์ใช้ให้ถูกหลักถูกวิธีนะครับ ผมก็มีการ แนะนำเทคนิคแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายคนเลยนะครับ ที่มีปัญหากับเรื่องการอัดป้อมนะครับ เดี๋ยวไว้ทีหลังผมจะทำคลิปที่มีประโยชน์ให้ดูอีกนะครับ ที่มีสาระมีประโยชน์มากมายให้ดูนะครับเอาละครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ